Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะพี่จะมาสอนน้องๆครับ เกี่ยวกับนะครับเวกเตอร์1หน่วยครับว่าเวกเตอร์1หน่วยเนี่ยมันมีความหมายยังไงหน้าตาเป็นยังไงครับ หลังจากคลิปที่แล้วครับ พี่สอนเกี่ยวกับเวกเตอร์นะครับในระบบ2มิติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครนะครับยังไม่ได้ดูนะครับไปดูย้อนหลังได้เลยครับ ทั้งในเพจของพี่เพจนี้นะครับ แล้วก็ใน YouTube ครับไปดูย้อนหลังได้เลยเกี่ยวกับเวกเตอร์ทั้งหมดนะครับ และถ้าใครนะครับยังไม่ได้โหลดเอกสาร พี่ก็อนุญาตให้ stop วิดีโอหรือไลฟ์นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลดเอกสารที่ลิงก์ข้างบนนะครับสำหรับ Facebook และใน YouTube ครับลิงก์ข้างล่างครับโหลดได้เลย แล้วเรามาเรียนครับไปพร้อมๆกันโอเคเนาะทุกคนครับถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันดีกว่าครับ มานะครับเราไปลุยกันดีกว่า โอเคนะครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเวกเตอร์1หน่วยครับเวกเตอร์1หน่วยคืออะไรครับเวกเตอร์1หน่วยก็คือเวกเตอร์นะครับที่มีขนาดเพียงแค่1หน่วยเท่านั้น ไม่ว่าเวกเตอร์นั้นครับจะมีทิศใดก็ตามโอเคเนาะย้ำนะก็คือเวกเตอร์ที่มีขนาด1หน่วยเท่านั้นเอง โอเคปะทีนี้เมื่อคลิปที่แล้วพี่สอนไปแล้วว่าเราสามารถเขียนเวกเตอร์เนี่ยให้อยู่ในรูปแบบนี้ก็ได้จริงไหม พี่ x ให้หลังเป็น ab แล้วกันเนาะ ab ก็ได้ครับหรือว่านะครับจะเขียนเป็น อย่างนี้ก็ได้จริงปะเป็นเมทริกซ์คล้ายๆแบบนี้ก็ได้ หรือจะเขียนเป็น a I บวกกับ bj แบบนี้ก็ได้ เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายอีรูปนี้ครับ I บวก j เนี่ยมันคืออะไรใช่ไหมครับที่ในทางคณิตศาสตร์ครับเขาก็กำหนดขึ้นมาว่า I เนี่ยครับเป็นเวกเตอร์1 0ก็คือเวกเตอร์1หน่วยตามแกน x โอเคไหมสำหรับ i นะครับนี่ เนาะแล้ว j เนี่ยก็คือเวกเตอร์1หน่วยครับแต่ตามแกน y ตามแกน y นะก็คือ0 1 นั่นเอง ฉะนั้นครับเราสามารถเขียนเวกเตอร์1 1นะครับอันนี้แก้เป็น1 1นะครับเขียนเวกเตอร์1 1เนี่ยให้อยู่ในรูป i หรือ j ก็ได้ โอเคปะนะครับก็คือเวกเตอร์ 1i 1j ก็ได้นะครับหรือนะครับ ab นะครับเวกเตอร์ ab ก็เขียนเป็น ai บวก bj ก็ได้ ที่ถ้าวาดกราฟก็เป็นลักษณะแบบนี้ทุกคน อันนี้คือเวกเตอร์1หน่วยนะ อันนี้ตามแกนของ y ก็คือ 0j ใช่ไหมครับ อันนี้ตามแกนของ x ก็คือ 1 0 หรือว่า i 0 i 0 นั่นเอง โอเคปะนะครับ อันนี้ก็คือเวกเตอร์เท่าไหร่ครับ 1 หน่วยนะครับ โอเคปะอย่างที่เราเขียนจริงๆเนี่ยมันก็คืออะไรครับ ถ้าเราเขียนในรูปเป็น j ก็คืออะไรครับ 0i บวกกับ j ก็ได้นะ อันนี้ก็เขียนเป็น 1i บวกกับ 0j ก็ได้ แต่เขาก็นิยมเขียนเป็นอะไรครับ 0 มันก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ใช่ไหมก็เขียนเป็น j เฉยๆ อันนี้ก็เขียนเป็น i เฉยๆก็ได้ โอเคปะแบบนี้เนาะ อันนี้อธิบายความหมายของเวกเตอร์1หน่วย แล้วก็ที่มาของไอพิกัด ij ครับ โอเคเนาะ โอเคเนาะ ทีนี้ทุกคน เรามาดูตัวอย่างครับเวกเตอร์ที่อยู่ในรูป ai บวก bj มาแน่นอนครับพิกัดเหมือนที่เมื่อวานนี้ที่พี่บอกนะครับ อย่างนี้ก็เป็น 4i บวก 5j ให้เรารู้ว่าอ๋อมันตามแกน x 4 ตามแกน y บวก 5 แบบนี้เนาะหรือเป็น 3i ครับลบ 4j ก็คือตามแกน x เนี่ย3นะครับแล้วก็ตามแกน y ลบ 4j แบบนี้เป็นต้นโอเคปะที่เหลือก็ เหมือนกัน ทีนี้ทุกคนวันนี้ครับเราจะมาหาเวกเตอร์ที่มีขนาดแค่ 1 หน่วย โดยที่เวกเตอร์นั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นแค่เวกเตอร์ i หรือว่าเวกเตอร์ j ก็ได้ เราจะมีวิธีการหาอย่างไรนะครับหาเวกเตอร์ 1 หน่วยเนาะนะครับ นี่ครับเขาอธิบายไปบอกว่านะเวกเตอร์ 1 หน่วยที่ไม่ใช่เวกเตอร์ ij เราสามารถหาได้ เนื่องจากครับเรารู้ว่าเวกเตอร์ 1 หน่วยก็คือเวกเตอร์ที่มีขนาดเป็น 1 หน่วยหรือเท่ากับ 1 นั่นเองโอเคปะฉะนั้นวิธีการหาขนาดเวกเตอร์หาไงนะเราก็จับอะไรครับ ตัวเลขหน้า i กำลัง2บวกตัวเลขหน้า j กำลัง2ใช่ไหมครับแล้วก็ บวกกันเสร็จแล้วถอด square root ออกมาฉะนั้นเวกเตอร์ 1 หน่วยครับที่มีทิศทางเดียวกับเวกเตอร์ a i แล้วก็บวกกับ bj เนี่ยในที่นี้ ai บวก bj ไม่จำเป็นต้องเป็น 1 1 นะครับ ที่ไม่ใช่เวกเตอร์0นะครับคืออะไร เราเอาเวกเตอร์นะครับของเราเนี่ยนะครับเวกเตอร์ a กับ b เนี่ยหารออกด้วยขนาดครับจบนี่ไงหารออกด้วยขนาดเราก็จะได้เวกเตอร์ 1 หน่วยแล้วเหมือนจับตัวมันนะครับหารด้วยขนาดของมันเอง จริงปะเหมือน 2 หาร 2 ก็เป็น 1 ใช่ไหมครับหรือ root 3หาร root 3ก็เป็น 1 ฉะนั้นเราจะหาเวกเตอร์ 1 หน่วยใช่ไหมก็เอาตัวมันเองอะหารด้วยขนาดของมันจบนี่ไงครับเวกเตอร์ 1 หน่วยในทิศเดียวกับ u ด้วยก็คือขนาดของ u เอา u เนี่ยหารด้วยขนาดของมันนั่นเองโอเคปะอันนี้การหาเวกเตอร์ 1 หน่วย โอเคปะเราก็ไม่จะหาเวกเตอร์ 1 หน่วยแบบไหนก็ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องอยู่ในรูป i กับ j นั่นเองโอเคปะโอเคเนาะโอเคนะครับ อ่ะทีนี้มาดูครับ ตัวอย่างเวกเตอร์ 1 หน่วยครับ สมมุติว่าเวกเตอร์ใดๆนะครับคือ u เนาะเป็น 5 หน่วย จะได้ว่าเวกเตอร์ 1 หน่วยก็นี่ไง เอา 5 เนี่ยนะครับไปหารออกด้วยอะไรครับหารออกด้วย 5 ก็เหลือ 1 ใช่ไหมก็คือเอา u เนี่ยหารออกด้วยขนาดของมัน แค่นั้นเองก็ได้เวกเตอร์ 1 หน่วยแล้วนะครับ อันนี้คืออธิบายเป็นภาพเห็นชัดเจนเนาะทีนี้สิ่งที่ควรรู้ทุกคนพี่แว่นเขียวบอกว่านะครับเวกเตอร์ 1 หน่วยคือแน่นอนเวกเตอร์ที่มีขนาด 1 หน่วย ถ้าจะหาเวกเตอร์ 1 หน่วยในทิศเดียวกับ u ก็เอา u หารด้วยขนาดของมันเฉยๆทุกคน เอา u หารด้วยขนาดของมันเฉยๆโอเคปะแต่ถ้าต้องการเวกเตอร์ 2 หน่วยครับที่มีทิศเดียวกับ u ให้น้องเอา 2 ไปคูณกับเวกเตอร์ที่มีขนาด 1 หน่วย ซึ่งตอนนี้อีเนี่ยเป็นเวกเตอร์ 1 หน่วยจริงปะ พอเอา2ไปคูณปุ๊บก็กลายเป็นเวกเตอร์ 2 หน่วยแล้ว จริงปะฉะนั้นครับถ้าอยากได้เวกเตอร์ a หน่วยในทิศเดียวกับ u ให้น้องเอาเวกเตอร์ 1 หน่วยเนี่ยไปคูณกับ a จบ โอเคปะ get เนาะ get เนาะนะครับ แค่นั้นเองและสุดท้ายนี้สำคัญครับ ถ้าต้องการหาเวกเตอร์ a หน่วยในทิศตรงข้าม ทิศตรงข้ามเป็นไงครับ ใส่ลบก็เอาลบ a ไปคูณกับขนาดของเอาลบ a เนี่ยไปคูณกับ u หารด้วยขนาดของมัน ซึ่งก็คือเวกเตอร์ 1 หน่วยนั่นเองเนาะสำหรับอันนี้ โอเคปะแค่นั้นโอเคปะไม่ยากเนาะไม่ยากเนาะถ้าใครสงสัยตรงไหนหรือมีตรงไหนที่ไม่ get นะครับพี่อธิบายยังไม่เคลียร์ก็คอมเมนต์บอกพี่ข้างล่างหน่อยเดี๋ยวพี่จะมาตอบอธิบายให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะนะครับอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างที่2ครับทุกคน ถ้าสมมุติกำหนดให้ u เนี่ยนะครับมีเป็นเวกเตอร์3ลบ4 j นะครับ 3i ลบ 4j นั้นเวกเตอร์1หน่วยครับในทิศเดียวกับ u นะครับก็คืออะไรครับก็คือ u หารด้วยขนาดของมันนะครับซึ่ง u ก็คือ 3i ลบ 4j ขนาดของ u คือ 5 นี่คิดในใจได้เลยเพราะเป็นอะไรครับเป็นอัตราส่วนของพีทาโกรัสอ่ะเผื่อใครไม่ทันเนาะจะหาขนาดทำไงนะอ่ะขนาด u นะทำไงครับ เอาตัวเลขหน้า i ยกกำลัง2ครับบวกกับตัวเลขหน้า j กำลัง2แล้วถอด root นี่ครับก็เหมือนกับอัตราส่วนสามเหลี่ยมพีทาโกรัสเด๊ะๆก็ได้5ขนาดของมันก็คือ5เนาะนะครับหรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับ u คือ 12i บวก 5j ครับ เวกเตอร์3หน่วยในทิศตรงข้ามทุกคนนี่ถามทิศตรงข้ามครับทิศตรงข้ามกับ u ก็คืออะไรครับ ก็เอาลบ3ใช่ไหมครับไปคูณกับ ขนาดของ u ที่มีขนาดเป็น1หน่วยนั่นเองโอเคปะซึ่งขนาดของ u ก็เหมือนอัตราส่วนตรีโกณเหมือนกันทุกคน จริงปะเอ๊ะไม่ใช่อัตราส่วนตรีโกณอัตราส่วนพีทาโกรัสจริงไหมครับขนาดของ u ทำไงนะก็จับตัวเลขหน้า i ครับยกกำลัง2บวกกับตัวเลขหน้า j ครับยกกำลัง2แล้วถอดรูทออกมา ก็จะได้13แน่นอนพี่เชื่อว่าหลายคนหาได้อย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นนะครับเวกเตอร์3หน่วยในทิศตรงข้ามก็คือเวกเตอร์นี้นี่เองทุกคนนี่ ติดแบบนี้ก็ได้ครับเอาลบ3เข้าหรือใครจะเอาลบ3เข้าไปคูณก็ได้แล้วเอาหารด้วย13ก็ได้จะตอบแบบนี้ก็ได้นะทุกคนนะครับตอบแบบนี้ก็ได้ครับตอบมาเป็นเท่าไหร่เนี่ยลบ36ส่วน 13i ก็ได้แล้วก็อะไรครับลบกับ15ส่วน 13j ก็ได้ตอบแบบนี้ก็ได้ไม่ผิดครับโอเคเนาะเอาคูณเข้าไปก็ได้ โอเคนะครับอ่ะทีนี้เพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับมาดูตัวอย่างอีกสักข้อหนึ่งนะครับ ข้อตัวอย่างที่3ครับก็บอกว่ากำหนดให้พิกัด A เนี่ยเป็น4 3นะครับ B เป็น1 7จงหาเวกเตอร์ที่มีขนาด2หน่วยครับและมีทิศทางเดียวกับ AB ทุกคน หาเวกเตอร์2หน่วยนะครับที่มีทิศทางเดียวกับ AB ฉะนั้นอันดับแรกเราต้องรู้เวกเตอร์ AB ก่อนตอนนี้เราไม่รู้เวกเตอร์ AB นะเรารู้แค่จุด A กับจุด B งั้นหาเวกเตอร์ AB ครับทุกคน เวกเตอร์ AB พี่สอนไปแล้วเมื่อ EP ที่แล้วว่าไงนะ อยากรู้เวกเตอร์ AB จับจุดสุดท้ายลบจุดเริ่มต้นจุดสุดท้ายคืออะไรครับจุดสุดท้ายก็คือ B นั่นเองโอเคนะพิกัด เดียวกันก็จับลบกันนะครับในที่นี้พิกัดอะไรครับพิกัด1ก็ลบกับอันนี้นะครับพี่ไฮไลท์ให้ดูพิกัด1ก็ลบกับพิกัด4นะงั้น1ลบ4เนาะสำหรับ i ต่อไปสำหรับ j ล่ะนะครับสำหรับ j เป็นอะไรเอ่ยสำหรับ j น้องเอา7ครับไปลบกับอะไรครับลบกับ3นั่นเองเนาะ7ลบ3ครับ เป็นพิกัดของ j ฉะนั้นครับเวกเตอร์ AB ของเราคืออะไรครับคือลบ 3i แล้วก็บวกกับ 4j นั่นเองได้มาแล้วครับตอนนี้ได้มาแล้วได้เวกเตอร์ A มาแล้วครับ แล้วทีนี้เขาต้องการหาขนาดที่มี2หน่วยใช่ไหมหาเวกเตอร์มีขนาด2หน่วยและมีทิศทางเดียวกับ เวกเตอร์ AB งั้นเราหาขนาดก่อนมันก่อน เราหาเวกเตอร์ AB ที่มีขนาด1หน่วยก่อนโอเคปะงั้นก็เอาเวกเตอร์ AB เนี่ยหารด้วยขนาดของมันจริงไหมฉะนั้นครับเวกเตอร์นะครับ2หน่วยเวกเตอร์2หน่วยครับ ที่นะครับที่มี ทิศเดียวนะครับพี่เขียนละเอียดเลยนะทิศเดียวกับ AB คืออะไรเอ่ย ก็คือเอา2เนี่ยไปคูณกับเวกเตอร์ AB ครับและหารด้วยขนาดของมัน ก็จะกลายเป็นเวกเตอร์2หน่วยที่มีขนาดที่มีทิศเดียวกับอะไรครับ AB แล้วเพราะอะไรครับเพราะอีติ่งนี่คือเวกเตอร์1หน่วยไงอันนี้1หน่วยไปคูณกับ2ก็กลายเป็นเวกเตอร์2หน่วยแล้วจัดไปครับ จัดไปฉะนั้นหาเวกเตอร์ AB รอไว้ทุกคนครับหาขนาดเวกเตอร์ AB ได้เลยไหมเนี่ย บางคนตอบปากเปล่าได้เลยเนี่ยจริงไหมคืออะไรคือ5เพราะอะไรครับมันเกิดจากการเอาลบ3กำลัง2บวกกับ4กำลัง2แล้วถอด square root เนาะซึ่งแน่นอนตอบ5ครับโอเคปะงั้นแทนกลับเข้าไปนะงั้นกลายเป็น2เนาะคูณกับเวกเตอร์ AB ก็คือลบ 3i นะครับบวกกับ 4j ครับแล้วก็หารด้วย5หรือใครอยากจะตอบให้สุดก็ได้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ ลบ6นะครับส่วน 5i แล้วก็บวกอะไรครับ8ส่วน 5j ก็ได้เป็นอันเสร็จสิ้นได้เวกเตอร์2หน่วยที่มีทิศเดียวกับ AB เรียบร้อยแล้ว โอเคปะแบบนี้นะแบบนี้นะครับโอเคเนาะโอเคเนาะอ่ะเพื่อให้น้องทุกคนเห็นภาพชัดเจนครับเรียนกับพี่ก่อนจะจากกันเนี่ยจะต้องมีฝึกพลังยุทธทุกคน ฝึกพลังยุทธเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจลึกซึ้งและมากยิ่งขึ้นโอเคเนาะอ่ะไปฝึกพลังยุทธกันครับทุกคน นี่ครับมาแล้วข้อที่1ก่อน เขาบอกว่านะครับให้ u เป็นเวกเตอร์ลบ 2i นะครับแล้วก็บวกกับ 7j พี่ขอไฮไลท์นะครับ u คือตัวนี้นะครับ u คือตัวนี้ แล้ว v ครับ v ให้มาคือลบ 2i ลบ 4j v ให้มาตัวนี้ w ครับ w คืออะไรเอ่ย w ก็คือ 7i ครับบวก 5j บวก w มา เขาบอกว่าเวกเตอร์ครับซึ่งมีขนาดเท่ากับเวกเตอร์ตัวนี้มีขนาดเท่ากับตัวนี้นะ และครับมีทิศทางเดียวนะครับมีทิศทางเดียวกับ u บวก w คืออะไร ฉะนั้นตอนนี้เราไม่รู้หน้าตาของเวกเตอร์ u บวก v และไม่รู้หน้าตาของเวกเตอร์ u บวก w งั้นเราหาไว้ก่อนโอเคไหมหาก่อนเลยนะครับหาเวกเตอร์ u บวก v ก่อนนะครับจะรู้เวกเตอร์ u บวก v ได้ก็จับเวกเตอร์ u ครับมาบวกกับเวกเตอร์ v การบวกเวกเตอร์ทำไงนะครับพิกัด i เหมือนกันจับบวกกันพิกัด j เหมือนกันจับบวกกันแค่นั้นเองฉะนั้นครับอยากรู้เวกเตอร์ u บวก v ก็จับอะไรครับลบ2บวกลบ2เนาะกลายเป็นลบ 4i ไปแล้ว โอเคปะแล้วต่อไปครับพิกัด j บ้าง j ไอ้7บวกกับลบ4กลายเป็น3เนาะกลายเป็น3นะครับ โอเคนะ อันนี้ได้เวกเตอร์ u บวก v แล้ว ต่อไปหาเวกเตอร์ u บวก w ครับทุกคนอ่ะ u บวกกับ w ครับ u บวก w ก็จับเวกเตอร์ u ครับบวกกับ w โอเคปะพิกัดเดียวกันครับลบ2บวกกับ 7 กลายเป็น 5 เนาะ5นะครับ 5i ต่อไปครับพิกัดนี้มัน7ครับบวกกับ 5 เป็น 12 ครับ 12j โอเคปะไม่ยากนะไม่ยากนะครับ ฉะนั้นต่อไปทุกคนแอบเห็นเขาถามว่าเวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากับ u บวก w u บวก v ฉันต้องหาขนาดของเวกเตอร์ u บวก v ดีไหมจะได้รู้ว่าเวกเตอร์ u บวก v มีขนาดเท่าไหร่วะโอเคปะงั้นพี่หาขนาด u บวก v นะ อ่ะขนาด u บวก v ก็ไม่ยากครับทำไงครับ จับตัวเลขจริงไหมหน้า i ยกกำลังสองครับลบ4กำลังสองเนาะบวกกับ 3กำลังสองครับ แล้วถอด square root ถอดมาครับ4 4 16 แน่นอนบวกกับ 9 ได้ 25ถอด root ออกมาได้ 5 แน่นอนครับ อันนี้ไม่ยากแน่นอนอ่ะแอบหาก่อนนะครับ เราจะหานะครับเขาบอกอะไรเนี่ยมีทิศเดียวกับ u บวก v ด้วยนะครับ ถ้าหา u บวก v ทำไง หา u บวก v ก็ต้องหาขนาดของมันก่อนจริงป่ะเดี๋ยวมันต้องได้ แต่มันต้องไปใช้แน่นอนเลยถูกไหมครับ เพราะอะไรครับ เพราะบอกว่าหาเวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากับ u บวก v แสดงว่าหาเวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากับ 5 และมีทิศทางเดียวกับ u บวก v งั้นเราต้องเอาเวกเตอร์ u บวก v เนี่ยมาหารด้วยขนาดของมันจึงจะกลายเป็นเวกเตอร์ 1 หน่วย แล้วค่อยเอาไอ้5ครับไปคูณกับเวกเตอร์ 1 หน่วย ก็จะได้เวกเตอร์ที่มีขนาด 5 หน่วยแล้ว ฉะนั้นเราต้องหาขนาดของเวกเตอร์ u บวก w ด้วยครับทุกคน อ่ะ ฉะนั้นหาครับทุกคน เวกเตอร์ u บวกกับ w ครับ แน่นอนครับ จับ 5กำลัง2เนาะ บวกกับ 12 ครับ พี่ไม่ต้องเขียนวงเล็บแล้วหรอกนะ 12กำลัง2นะครับ เสร็จสรรพถอดออกมาได้ 13 ใช่ไหมครับ เพราะเป็น169เนาะ โอเค ตอนนี้เราได้มาแล้วนะ เราได้ขนาดนะของเวกเตอร์นะครับ ที่เราต้องการจะเอาไปใช้ต่อแล้วก็คือขนาดเวกเตอร์ u v คือ 5 และขนาดเวกเตอร์ของ u บวก w คือ 13 ฉะนั้นโจทย์ต้องการเวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากับ u บวก v เวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากับ u บวก v คือขนาดเป็น 5 นะครับ ฉะนั้นครับดังนั้นนะครับเวกเตอร์นะครับเวกเตอร์ครับที่มีนะที่มีขนาดเท่ากับ u บวก v คือขนาด 5 หน่วยนะครับที่มีขนาด 5 หน่วยนะครับและนะครับและมีทิศนะครับเดียวกับนะครับ u บวก w เนาะ u บวก w ก็คือเท่าไหร่ครับ ก็คือเอา 5 ไปคูณกับเวกเตอร์ u บวก w เนาะแล้วหารด้วยขนาดของเวกเตอร์ u บวก w นั่นเองครับอ่ะแทนค่าลงไปทุกคนนะครับ 5 นะครับ u บวก w หามาแล้วคือ 5 5i เนาะ 5i นะครับ แล้วก็บวกกับ 12j ครับ และหารด้วยขนาดของ u บวก w ก็คือ 13 ครับ คือ 13 เนาะเสร็จสรรพแล้วคุณได้แล้ว หรือใครอยากจะทำต่อก็ได้ครับ เอา 5 คูณเข้าไปครับ 25 ส่วน 13 i เนาะแล้วก็บวกกับ 60 ส่วน 13 j ก็ได้อันนี้แหละครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง โอเคปะสุดแล้วนะครับ โอเค ไม่ยากเนาะไม่ยากค่อยๆ ไล่ step ครับ ถ้าน้องทำบ่อยๆ ฝึกฝนบ่อยๆ เดี๋ยวน้องจะรู้เองว่าโจทย์ถามอะไรแล้วจะไปทำตรงไหนต่อ แล้วน้องจะไม่มีการพลาดแน่นอนถ้าฝึกฝนนะครับ โอเคเนาะคณิตศาสตร์ต้องฝึกฝนทุกคนถึงจะแม่นเนื้อหาด้วยนะครับ อ่ะไปดูข้อสุดท้ายทุกคนมาดูข้อนี้กัน ข้อนี้ก็น่าสนใจครับ เขาบอกว่านะครับ ABC เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมหน้าขนานครับ ขอวาดสี่เหลี่ยมหน้าขนานขึ้นมาได้ไหม ตึง ตึงเนาะสี่เหลี่ยมขนานเนาะตรงนี้ ตึงตึงเนาะ ทำไมมันเบี้ยว <laughs> เดี๋ยวพี่วาดใหม่ วาดให้มันตรงๆ ดึงเนาะ โอเคดีแล้วดีขึ้นแล้ว โอเคสี่เหลี่ยมขนานนะ ซึ่งนะเขาบอกว่าอะไรเนี่ย มี AB คือลบ2 i บวก 4j AD คือนะครับลบ 3i บวก 5j เขาบอกว่าจงหาเวกเตอร์ครับเวกเตอร์ 1 หน่วย ที่มีทิศตรงข้ามนะ มีทิศตรงข้ามกับ BD ฉะนั้นถ้าให้เห็นภาพชัดเจนวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาแล้วกำหนดจุดให้มันด้วยนะครับ พี่ก็จะกำหนดแบบนี้แล้วกัน A นะครับ B C D แล้วกันโอเคปะตอนนี้ได้เวกเตอร์อะไรไหมครับ ตอนนี้เราได้เวกเตอร์นะครับ ได้เวกเตอร์ AB มา เวกเตอร์ AB คือตรงไหนครับ ตรงนี้เนาะ ตึง นี่ได้เวกเตอร์ AB มา และได้เวกเตอร์ AD ทุกคน เวกเตอร์ AD นะครับ เวกเตอร์ AD เอาสีชมพูแล้วกันเวกเตอร์ AD เวกเตอร์ AD คือตรงไหนครับ ตรงนี้เนาะ ตึงเวกเตอร์ AD โอเคปะเขาบอกว่าจงหาเวกเตอร์หนึ่งหน่วยครับ ที่มีทิศเดียวกับเวกเตอร์ BD BD คือตรงไหนทุกคน BD คืออีนี่เนาะ เนาะ ถ้าพี่ลากเส้นต่อเนาะ ตึง BD แล้วก็ลูกศรไปตรงนี้เนาะ เวกเตอร์ BD จริงปะอ่ะพี่เขียนลูกศรดีๆอ่ะลูกศรพุ่งมาทางทิศนี้ด้วย จริงปะอันนี้คือเวกเตอร์ BD นี่ครับคือสิ่งที่เราต้องการจะหา นี่เวกเตอร์ BD อีสีแดงที่พี่ไฮไลท์สีเขียวเนี่ย โอเคปะนะครับไอเวกเตอร์เส้นปะนั่นเองนะครับ ฉะนั้นการหาเวกเตอร์นะครับที่มีทิศตรงข้ามกับเวกเตอร์ BD ได้อันดับแรกต้องรู้เวกเตอร์ BD ก่อนจริงไหม ซึ่งเราสามารถหาเวกเตอร์ BD ได้ครับ มาหาเวกเตอร์ BD กันทุกคน เวกเตอร์ BD นะครับ เราใช้สมบัติการบวกเวกเตอร์ได้ เวกเตอร์ BD ใช่ไหม มันก็คือเวกเตอร์ BA บวกกับ AD จริงไหม จริงเนาะ เวกเตอร์ BD ก็คือเวกเตอร์ BA นะครับ บวกกับเวกเตอร์ AD จริงไหม จริงเนาะ จริงเนาะ ไม่ใช่เวกเตอร์ BC ทุกคนพี่เขียนผิด เป็นเวกเตอร์ BD <laughs> โอเคเนาะอ่ะทีนี้ทุกคนครับ BA คืออะไรครับเวกเตอร์ BA คือลบเวกเตอร์ AB จริงปะ ก็นิเสธมันไง คือนิเสธมันใช่ไหมแล้วก็บวกกับเวกเตอร์ AD เนาะโอเคใส่ไป AB ให้มาแล้วจริงไหมอ่ะติดลบของลบ 2i ครับแล้วก็บวกกับ 4j เนาะแล้วก็บวกกับเวกเตอร์ AD ก็คือเท่าไหร่ลบ 3i ครับบวกกับ 5j นั่นเองเสร็จแล้วทุกคนเอาบวกกันครับเอาลบคูณเข้าไปก็ได้นะครับเป็นลบลบเป็นบวกเนาะนะครับก็จะกลายเป็น 2i นะครับลบ 4j นะครับเวกเตอร์ 1 บวกกับลบ 3i ครับบวกกับ 5j โอเคเนาะอ่ะได้เวกเตอร์ BD แล้วครับทุกคน คิดเลขครับ2ลบ3นะครับกลายเป็นเท่าไหร่เนี่ยลบ1จริงไหมอ่ะลบ i นั่นเองขอไม่เขียนแล้วกันลบ4บวก5ก็กลายเป็น1นั่นเองอ่ะบวก j นี่ครับได้เวกเตอร์ BD แล้วนะครับแต่ทีนี้เขาต้องการหาเวกเตอร์1หน่วยที่มีขนาดตรงข้ามกับ BD แน่นอนครับเราต้องหาขนาดของเวกเตอร์ BD จริงไหมเพราะต้องการเวกเตอร์1หน่วยจะได้เอาขนาดของเวกเตอร์ BD เนี่ยไปหาร ออกจากไอ้เวกเตอร์ BD งั้นหาเวกเตอร์นะครับหาขนาดของมันก่อน หาขนาดของมันคืออะไรครับก็คือลบ1กำลัง2บวกกับ1กำลัง2แล้วถอด square root เนาะโอเคครับ1บวก1เป็น2ติด root ก็ root 2ได้มาแล้วครับตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับก็คืออีขนาดของเวกเตอร์ BD นั่นเองทุกคนโอเคปะจบแล้วทุกคนดังนั้นจบแล้วนะครับอ่ะพี่ขอเขียนขีดเส้นขั้นตรงนี้แล้วกันดังนั้นเขาต้องการเวกเตอร์1หน่วยนะครับอ่ะดังนั้น เวกเตอร์นะครับ1หน่วยเนาะอ่ะ1หน่วย ที่นะครับมีทิศนะครับตรงข้ามเนาะเขาต้องการอย่างรู้ตรงข้ามกับ BD นะครับ คืออะไรเอ่ย คืออะไรเนี่ย คืออะไรครับพี่ขออย่างข้างล่างนะคือลบ BD จริงปะลบเวกเตอร์ BD ครับแล้วหารด้วยขนาดของมันนั่นเองครับ แค่นั้นเอง ซึ่งคืออะไรเนี่ยลบเวกเตอร์ BD เวกเตอร์ BD หามาแล้วเนาะก็คือลบ i บวกกับ j เนาะแล้วหารด้วยขนาดของมันคือ root 2ครับอ่ะเอาลบคูณเข้าไปครับก็กลายเป็น1ส่วน root 2i เนาะลบกับอะไรครับ1ส่วน root 2j นั่นเองเป็นอันเสร็จสิ้นได้มาแล้วครับอันนี้คือเวกเตอร์1หน่วยที่มีทิศทางตรงข้ามกับ BD โอเคปะแบบนี้นี่เองนะครับเห็นไหมครับไม่ยากเนาะน้องมันฝึกฝนครับแล้วน้องก็จะได้แน่นอนถ้าใครสงสัยตรงไหนมีตรงไหนที่ยังไม่เคลียร์ยังไม่เข้าใจนะครับถามพี่ได้เลยคอมเมนต์ถามได้เลยเดี๋ยวพี่จะมาตอบอย่างแน่นอนเนาะติดตามพี่ครับนะครับ ได้จากเพจนี้เลยว่าคณิตมันโคตรง่ายเนาะแล้วก็ฝากกด Subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะครับ กด subscribe ไม่พอนะฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่พี่ลงเป็นประจำทุกวันนะถ้าชอบคลิปดีแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับแบ่งปันสิ่งดีครับให้กับเพื่อนๆและคนที่น้องรักด้วยเนาะนะครับความรู้ครับยิ่งแบ่งยิ่งเพิ่มนะครับโอเคเนาะแล้วเจอพี่ใหม่เป็นประจำทุกวันครับแล้ววันนี้เรามีนัดติวกันสำหรับใครๆที่ลงกลุ่มติวฟรีไว้วันนี้เราจะมาลุยตรรกศาสตร์กันต่อเนื่องครับทุ่มครึ่งเรามีนัดกันนะอีกประมาณ1ชั่วโมงเนาะลุยกันต่อเลยนะครับโอเควันนี้พี่ลาไปก่อนครับเจอกันพรุ่งนี้แน่นอนแล้ว กิจกรรมหนึ่งพี่จะมาประกาศให้น้องรู้ด้วยว่า5คน5น้องผู้โชคดีเนี่ยคือใครบ้างนะครับตอนนี้ผู้ติดตามใกล้ถึง 5,000 อีกไม่กี่คนถึง 5,000 แล้วนะครับแล้วพี่ไล่อ่านคอมเมนต์แล้วพี่ได้แล้วว่าใครเนี่ยเป็น5คอมเมนต์ที่ดีที่สุดนะพี่จะ จัดจ่ายขึ้นไปไม่ใช่จัดจ่าย แจกครับของรางวัลให้กับแน่นอนเราจะทัก inbox ไปถามน้องๆที่คนที่ได้รางวัลเนาะเดี๋ยวจะประกาศหน้าเพจนะครับว่าใครได้รางวัลนะครับโอเคลาไปก่อนทุกคนแล้วดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ love ทุกคนนะครับตั้งใจเรียนนะครับ bye bye ทุกคน bye bye ครับผม bye bye ครับ